ไห้อีกแล้ว เอาเอี้ยกะเอาจุกน้องมาดูดเนาะ <laughs> เอาให้น้องดูดสิ ทำไมพี่กับน้องเหมือนกันเลย ทำไมสีผมเท่านั้นแหละที่ไม่เหมือนเนาะ แต่ว่าทรงผมก็เหมือนกันเลย สองจุกเหมือนกันเลยฮะ <laughs> แก้มก็โตๆเหมือนกันเลยฮะแก้มก็ยุยๆเหมือนกันเลย อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> เอา <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า มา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 กินตำบักหุ่งกุ้งสด เห็นบ่แต่แซ่บบ่จ้า มาเด้อ ส่วนลูกัส ลูกัสกินชูชิจ้ะ แม่เฮ็ดชูชิให้เนาะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ลูกัสนั่งดีๆก็ดู นั่งดีๆ นั่งดีๆ คู่สิตันเบิ่งจานเน้นๆ กุ้ง ตัวใหญ่แต่ละกุ้งก็ได้ <laughs> ลูกัสกินดีๆลูกัส กินดูสิลูก กินโชว์สิ กินดู บ้างนะ จุ่มเข้าไปน้ำจิ้มเหมือนหรอแซ่บป่ะปะเนี่ยแซ่บคักป่ะ ลูกัส กินโชว์สิลูก ลูกัสอร่อยไหมอร่อยไหม
แซ่บอยู่
อร่อยไหมลูกัสต้องบอกว่าอร่อย อร่อย
อยู่
เออพูดอร่อยครับ
ฮัลโหลครับ
มาอร่อยมากๆเลยครับ
แซ่บอยู่ Amazon je mag not ja, je mag.
กินกิน
Je mag hier wel sushi eten.
อืม
Anjo.
Eet maar.
Jojo, Jojo, Anjo, Anjo, Tocho, Acho, Cho, Acho.
Niet zo praten. Eet maar.
Acho.
กิน
Oké, กิน
มีดอกไม้ตลอดนี่จ้ะ character <laughs> ดอกไม้แต่งานวันเกิดลิซ่าแซ่บ
Ja. No eyesight.
มื้อวานพาน้องลิซ่าไปหาหมอจ้ะ ตรวจเช็คร่างกายเพราะนางไข้ขึ้นอีก น้องลิซ่าร่างกายปกติดีจ้ะ บ่มีปัญหาอิหยัง หมอว่าอีก 2-3 มื้อแล้วไข้นางก็ลดเอง เป็นปกติของเด็กน้อยนะจ๊ะ ลูกกัดเอานมมากิน
Cola, chocolademelk.
ช็อกโกแลตแมว
Witte chocolademelk.
เออ เบิ่งจ้ากุ้งตัวใหญ่ๆเลย
Maar weet je hoeveel sushi
หืม
we nog hebben? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
มามาเกสก่อนไปมานะ ไปเล่นข้างนอก ไป bij de speeltuin เลยนะ ลูกัดลูกัดกินอิ่มเราจะขอไปเล่นข้างนอก ลูกัดขอไปเล่นข้างนอก ลิซ่าก็ยังนอนอยู่ข้างบนอยู่จ้ะ